สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเอ่อหนูมาสมัครตำแหน่งการท่องเที่ยวค่ะ
สมัครการท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงอยากท่องเที่ยวเอ่ย
เพราะหนูจะได้ไม่ต้องจ่ายเงิน เอาเงินตัวเองค่ะ เอาเงินบริษัทเอาค่ะ
อ๋อ
ประหยัดงบค่ะ
หนูจะ อ๋อหนูจะเอาเงินบริษัทพี่เพื่อไปท่องเที่ยว
ถูกต้องค่ะ
อืมแล้วหนูมีประสบการณ์อะไรไหนแนะนำให้พี่ฟังหน่อย
หนูมีประสบการณ์ที่กระบี่ค่ะ
มีมีประสบการณ์ที่กระบี่
ใช่ค่ะ
ประสบการณ์อะไรฮะ
พอดีว่าหนูไปเดทกับแฟนค่ะ แล้วหนูไม่กล้าว่ายน้ำค่ะ หนูกลัวตาสองชั้นหนูหลุดค่ะ พี่อย่าขำสิคะ หนูหลอกแฟนตัวเองว่าหนูมีตาสองชั้นมาตลอด
เอ้าแต่นี่หนูก็มีตาสองชั้นอยู่แล้วนะ
พอดีว่าหนูไปทำตาสองชั้นมาค่ะ
อ๋อหนูเอาตาสองชั้นมาแล้วประสบการณ์หนูเป็นยังไงอ่ะ
ใช่ค่ะ แฟนหนูพาไปที่กระบี่นะคะน้ำมันใสมากเลยค่ะพี่
อืม
แล้วทีเนี้ยหนูติดตาสองชั้นไป
อืม
แดดที่นู่นก็คือแดดแรงมากแล้วหนูกังวลว่าเวลาหนูจ้องตาแฟนหนูอะค่ะพี่ หนูกลัวมันเหนียวตาหนืดตา
อืม
พี่อย่าขำหนูสิ
คือเมื่อก่อนเนี่ยหนูติดสติกเกอร์ตาสองชั้นไป
ใช่ค่ะ
อ่า
กระบี่มันแดดแรงมากเวลาเรามองตาแฟนใช่ไหมคะบางทีอะ มันเหนียวอะพี่เข้าใจความรู้สึกเหนียวที่ตาไหมคะ
อ๋อคือคืออ๋อคือสกอตเทปเนี่ยมันเหนียว
มันโดนแดดแล้วมันละลาย
อ๋อมันโดน
แล้วเวลา
<laughs> นี่แดดพระอาทิตย์
แล้วเราเวลาเรากำลังเดทกำลังไอ้นี่กันอยู่อะค่ะพี่
อืม
กำลังโรแมนติกกำลังมองตากันแล้วบางทีมันหนืดตา โอเค
อ๋อ เออ
นั่นอันนั้นคือหนึ่งเหตุผลค่ะ แล้วก็แฟนหนูถามว่าทำไมไม่ลงมาเล่นน้ำในทะเลทะเลสวยมากกะแบบว่าไปโรแมนติกกับแฟนเลยในทะเล
อืม อืม
แบบว่าดำแล้วก็ขึ้นมาแต่ลืมไปว่าตัวเองไม่มีตาสองชั้นเราติดเอาเราปลอมเอาอะค่ะพี่หนูก็เลยแบบสั่งฝังใจตัวเองมากเลยค่ะ
อ๋อ
มันมันมันเป็นเหตุการณ์ที่ฝังใจมาก แล้วหนูก็ฝังใจกับเกาะเกาะนั้นมากเลยว่าหนูไม่ได้ลงเล่นทะเล
อืม พอหนูฝังใจเสร็จแล้วหนูทำไงอ่ะ
หนูกลับมาหนูจองเลย คลินิกคลินิกไหนทำตาสองชั้นสวย
อืม
และเร็วที่สุด เพราะว่าไม่รู้ว่าแฟนจะกลับมาเมื่อไหร่ เอาแบบว่า ระยะเวลาในการแบบตัดไหมเร็วที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูเจอที่ไหน
ธีรพรค่ะ แผนที่ธีรพรมันไวที่สุดเพราะว่าเดี๋ยวถ้าแฟนโทรมาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วตอนนี้แฟนหนูรู้ยัง
ใช่ค่ะ ยังไม่รู้ค่ะ
ยังไม่รู้เลย
ใช่ค่ะ เพราะตอนนี้แผลก็เนียนขึ้นแล้วค่ะ
เอาแผลเนียนขึ้นไหนพี่ขอดูขอดูแผลหน่อย อ่าโอ้โหปิ๊ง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 เออ
หนูก็เดินลงน้ำได้แล้วค่ะ
พี่ขอดูเรซูเม่หนูหน่อย
พี่มันไม่ใช่ตัวหนูเลยนะคะ
อ๋อ
พี่
นี่คือหนู
พี่ดูสิ พี่คิดดูสภาพเนี่ย
ก่อน
สมมติถ้าหนูลงน้ำไปอ่ะ ตอนตอนตอนเอ่อตอนอยู่บนน้ำอะตายอย่างนี้
อืม
ถ้าหนูกระโดดลงน้ำไปวันนั้นที่แบบ ไอ้นี่แฟนอ่ะ แล้ว ลุกขึ้นมาแล้วมันเป็นตายอย่างเงี้ย <laughs> เขาจะจำหนูได้ไหมอะ
อ๋อโอเคพี่ถือว่าพี่ชอบหนูพี่จะรับหนูเข้าทำงาน
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่
นะฮะแล้วก็
ขอบ ขอบคุณที่เป็นสปอนเซอร์ในการท่องเที่ยวของหนูค่ะ
ก็คือหนู จะชวนแฟน
จะ
มา
ใช่หนูจะชวนแฟนแล้วก็ใช้เงินในบริษัทพี่ค่ะ
โอเค
ไปเที่ยวค่ะ
ถือว่าเป็นความคิดที่ดีพี่ชอบความตรงไปตรงมาของน้องมาก
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่
นะฮะ โอเควันนี้ขอบคุณนะครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ